อีกหนึ่งสินเชื่อนะครับที่ผู้ชมสอบถามมานะครับว่าเฮ้ยเขามีจริงหรือเปล่า แล้วถูกกฎหมายหรือเปล่า และเขามีสินเชื่อเงินด่วนเงินก้อนอนุมัติไวบ้างหรือเปล่า เรา recheck มาแล้วนะครับยี่ห้อนี้นะครับเขามีตัวตนจริงครับแล้วก็เป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายครับและเขามีสินเชื่อประเภทไหนบ้างนะครับมีทั้งมีแบบหลักประกันก็มีนะครับแล้วก็เป็นสินเชื่อแบบไม่มีหลักประกันก็มีนะครับเป็นเงินก้อนทั้งนั้นเลยครับและยี่ห้อนี้นะครับเรายังไม่เคยพูดถึงในช่องนี้มาก่อนนะครับยังไงลองมาฟังกันดูนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็สินเชื่อในวันนี้ครับที่ผู้ชมสอบถามมานะครับคือสินเชื่อตัวนี้เลยครับยี่ห้อชโยครับของชโยแคปิตอลนะครับผมแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนสินเชื่อตัวนี้เนี่ยมีหลายคนเข้าใจผิดเลยนะครับสินเชื่อชโยแคปิตอลยี่ห้อนี้นะครับกับยี่ห้อเงินชัยโยนะครับคนละยี่ห้อกันนะครับออกเสียงอาจจะพ้องเสียงไปทางเดียวกัน แต่ว่าคนละยี่ห้อกัน และสะกดไม่เหมือนกันนะครับตัววันนี้คือชโยนะครับแต่อีกตัวหนึ่งนะครับคือเงินชัยโยเงินชัยโยจะเป็นรูปม้านะครับผมแล้วเงินชัยโยเนี่ยจะเป็นสินเชื่อแบบมีหลักประกันทั้งนั้นเลยนะครับจะเป็นพันธมิตรกับค่าย SCB นะครับตัวนั้นนะครับสินเชื่อยี่ห้อชโยแคปิตอลนะครับเขามีสินเชื่อทั้งแบบมีหลักประกันนะครับกับแบบไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับนานมาแล้วครับผมเคยผ่านตานะครับแต่ไม่เคยเอามาพูดเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะครับสินเชื่อแบบไม่มีหลักประกันครับเขายังมีน้อยอยู่นะครับจะมีแต่สินเชื่อแบบมีหลักประกันนะครับอาจจะไม่ตอบโจทย์ผู้ชมเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้นะครับเหมือนว่าผลิตภัณฑ์สินเชื่อแบบไม่มีหลักประกันเขาจะมากขึ้นครับเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับแต่ยังไงเปเปอร์ขออนุญาตเล่าไว้ให้ครอบคลุมก่อนนะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับมาเริ่มจากสินเชื่อแบบมีหลักประกันก่อนละกันนะครับแต่เราจะไม่ลง detail ลึกนะครับสินเชื่อแบบมีหลักประกันของเขานะครับก็คือการเปลี่ยนสินทรัพย์ที่เรามีอยู่นะครับให้เป็นเงินก้อนนะครับคอนเซปต์ของตัวนี้เขานะครับแค่คุณมีหลักประกัน ดอกเบี้ยเขาต่ำครับแล้วก็ผ่อนสบายครับผมสินเชื่อที่มีหลักประกันนะใครมีหลักประกันเหล่านี้นะครับก็สามารถนำไปเป็นหลักประกันในการกู้ยืมเงินเขาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินเปล่านะครับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับโครงการจัดสรรนะครับโรงแรมรีสอร์ทอพาร์ตเมนต์หรือโรงงานก็ได้ครับผมตัวนี้นะครับคุณสามารถกู้ได้ทั้งแบบบุคคลธรรมดาหรือจะแบบนิติบุคคลก็ได้ครับ แล้วก็ขอข้ามไปสินเชื่อแบบไม่มีหลักประกันที่เขามีให้บริการนะครับเขามี 4 ตัวเลยครับโอ้โหเยอะอยู่นะครับ1นะครับสินเชื่อสวัสดิการพนักงาน 2 สินเชื่อบริการเบิกเงินเดือนล่วงหน้าครับแล้วก็3นะครับสินเชื่อที่ทุกคนหลายคนน่าจะสนใจนะครับก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลนี่เองนะครับแล้วก็4นะครับสินเชื่อเพื่อผ่อนค่าเบี้ยนะครับประกันรถยนต์นี่เองนะครับก็คือเรียกว่าซื้อประกันรถยนต์แบบผ่อนนี่เองนะครับผมอ่ะตามที่หลายคนสอบถามมานะครับน่าจะเข้าประเด็น2ตัวนะครับที่ผมจะลงลึกให้นะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบริการเบิกเงินเดือนตัวเองล่วงหน้านะครับหรือจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ส่วนในเรื่องของสินเชื่อสวัสดิการพนักงานแน่นอนครับ แน่นอนตัวนี้นะครับบริษัทคุณต้องเป็นสวัสดิการกับทางชโยแคปิตอลเขานั่นเองนะครับ แต่ยังไงหลายคนน่าจะสงสัยตัวต่อไปเหมือนกันใช่ไหมครับว่ามันเป็นยังไงก็คือสินเชื่อบริการเบิกเงินเดือนตัวเองเนี่ยล่วงหน้าครับผมเอ๊ะมันจะเป็นเหมือนยี่ห้ออื่นหรือเปล่าใช่ไหมครับ ตัวนี้เลยครับสินเชื่อไม่มีหลักประกันนะครับบริการเบิกเงินเดือนตัวเองล่วงหน้า อนุมัติไวไม่ต้องมีคนค้ำผ่อนสบายนะครับตามรูปเขาเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นสินเชื่อเพื่อให้พนักงานเนี่ยยืมเงินจากเงินเดือนตัวเองล่วงหน้ามาใช้ก่อนนะครับแต่เปเปอร์ลองดูแล้วนะครับมันจะใกล้เคียงนะครับกับสินเชื่อตัวเมื่อกี้ครับสินเชื่อแบบสวัสดิการพนักงานครับเพราะว่าคุณสมบัติผู้กู้ของสินเชื่อแบบยืมเงินเดือนตัวเองล่วงหน้าตัวนี้นะครับอย่างแรกนะครับคุณจะต้องเป็นพนักงานของบริษัทต้นสังกัดนะครับที่ทำ MOU หรือว่าบันทึกข้อตกลงกับทางชโยแคปิตอลเขาครับอย่างที่2นะครับผู้กู้จะต้องยินยอมให้บริษัทต้นสังกัดเนี่ยหักเงินเดือนนะครับเพื่อนำส่งค่างวดให้กับบริษัทชโยแคปิตอลเขาครับอย่างที่3นะครับคุณต้องผ่านช่วงทดลองงานแล้วครับแล้วเป็นพนักงานนะฮะในบริษัทของคุณนี่แหละเกิน1ปีแล้วครับอย่างที่4นะครับต้องผ่านคุณสมบัติของบริษัทเราว่าเขามองว่าเราเหมาะสมที่จะกู้นะครับและอย่างที่5นะครับเงินเดือนนะครับตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปครับและสุดท้ายนะครับอายุต้องอยู่ระหว่าง 20-60 ปีบริบูรณ์ครับสินเชื่อตัวนี้นะครับบริษัทไหนที่สนใจจะเป็นพันธมิตรกับทางชโยแคปิตอลเขานะครับบริษัทนั้นนะต้องดำเนินธุรกิจมาแล้วมากกว่า 1 ปีนะครับแล้วก็ใช้เอกสารพวกโครงสร้างของบริษัทโครงสร้างธุรกิจประเภทธุรกิจจำนวนพนักงานแล้วก็พวกหนังสือรับรองบริษัทนะครับส่งให้ทางชโยแคปิตอลเขาพิจารณาครับจบสินเชื่อตัวนี้ไปนะครับสินเชื่อตัวสุดท้ายนะครับที่จะพูดถึงในวันนี้ของชโยแคปิตอลเขานะครับหลายคนน่าจะสนใจนะครับเพราะเป็นสินเชื่อเงินก้อนแบบทั่วไปเลยนะครับและเปิดกว้างกว่าสินเชื่อแบบสวัสดิการนะครับผมก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับของชโยแคปิตอลเขานี่เองครับคอนเซปต์เดิมนะครับอนุมัติไวไม่ต้องมีคนค้ำแล้วก็ผ่อนสบายครับและตัวนี้ครับสโลแกนของชโยแคปิตอลนะครับนอกจากเมื่อกี้แล้วนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณต้องการเงินด่วนนะครับเงินฉุกเฉินไม่ว่าจะระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับหมุนไม่ทันปรึกษาเขาได้ครับบริการดีแต่ดีหรือเปล่านะครับทุกคนใครที่เคยใช้บริการยังไงคอมเมนต์ให้เราทราบกันด้วยนะครับจริงใจให้วงเงินสูงแล้วก็เติมเต็มทุกความต้องการครับผมมาดูคุณสมบัติผู้กู้ของสินเชื่อส่วนบุคคลของชโยแคปิตอลเขากันครับขั้นแรกนะครับอายุคุณจะต้อง 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับจนถึงไม่เกิน 65 ปีนะครับณวันที่สมัครครับอย่างที่2ครับอายุงานนะครับอายุงานมากกว่า 1 ปีครับหรือว่าอย่างน้อย 1 ปีขึ้นไปครับ3นะครับจะกู้ได้เฉพาะพนักงานประจำพนักงานบริษัทพนักงานเงินเดือนประเภทเหล่านี้ครับ ส่วนมาดูเอกสารประกอบการสมัครขอสินเชื่อกันนะครับยากไหมล่ะอย่างแรกครับสำเนาบัตรประชาชน2นะครับสำเนาทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็เอกสารรายได้3นะครับสามารถใช้สลิปเงินเดือนก็ได้ครับหรือจะเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนจากบริษัทคุณก็ได้ครับ4นะครับในเรื่องของ statement ใช้ย้อนหลัง 6 เดือนครับและเขาก็หมายเหตุไว้นะครับว่าเกณฑ์การพิจารณาเป็นไปตามที่บริษัทเขากำหนดครับผมพร้อมกับเตือนภัยนะครับชโยแคปิตอลนะครับ ตัวนี้นะบริษัทเขาเป็นมหาชนแล้วนะ ฉะนั้นบริษัทเขาน่าเชื่อถือครับ แต่ก็ยังมีมิจฉาชีพแอบอ้างอยู่นะเขายังมีคำโปรยในหน้าเว็บไซต์เขาอยู่ว่าเตือนภัยมิจฉาชีพนะครับ จะไม่มีนโยบายให้ลูกค้านะครับโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวส่วนบุคคลเป็นอันขาดทุกกรณีครับผม ฟังมาเป็นยังไงบ้างครับ สินเชื่อต่างๆของชโยแคปิตอลตอบโจทย์ทุกคนบ้างไหมครับผม หรือว่าจะตอบโจทย์คนที่ inbox สอบถามเรามาบ้างไหมครับ สุดท้ายนะครับ แล้วถ้าสนใจล่ะ อยากจะลองสมัครล่ะทำยังไงล่ะครับ นี่เลยครับ ช่องทางติดต่อเขาที่หน้าเว็บไซต์เขาบอกไว้นะครับ คุณสามารถติดต่อสมัครได้ที่ฝ่ายสินเชื่อของเขานะครับ โทร 062-752-7744 นะครับ หรือจะผ่านช่องทาง Line Official ของเขาก็ได้นะครับ โดยแอดไลน์ดังนี้นะครับ มีตัวแอดนำหน้านะครับ แล้วก็ชโย 555 ครับผม ตามที่สไลด์นี้บอกไว้เลยครับผม หวังว่าสินเชื่อต่างๆของชโยแคปิตอลนะครับ จะตอบโจทย์ผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นประโยชน์กับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างน้อยรู้ไว้นะครับ เผื่อไปเจอของปลอมจะได้รู้ว่าออกของแท้เป็นอย่างนี้นะครับ นั่นเป็นของปลอมนะครับ จะได้ไม่หลงเชื่อไว้นะครับ สอบถามเรื่องสินเชื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปเจอมาหรือไม่แน่ใจนะครับ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ พูดคุยกับเราได้นะครับ ทาง inbox ของเพจ Facebook นะครับ ชื่อช่องเดียวกับ YouTube เราเลยครับ PepperMoji Variety ครับผม ขอให้เป็นประโยชน์กับผู้ชมเราก็ดีใจแล้วครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ แล้วก็พบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์นะครับสำหรับวันนี้เปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ